บทที่ 41 การต่อสู้3-1 ไปดูกันเถอะเซี่ยเซี่ยไม่อยากทะเลาะกับถังวูหลินเขาจึงรีบวิ่งออกไปถังอูหลินและกู่เย่ทำได้แค่ตามเขาไป พวกเธอทำแบบนี้ไม่ได้นะไม่เอาหรอกนี่แหละที่ฉันทำมาหากินก่อนที่พวกเขาจะเข้ามาถึงทั้งสามก็ได้ยินเสียงลุงลีแล้ว เซี่ยเซี่ยอยู่ด้านหน้าและสามารถฝ่าฝูงคนได้อย่างรวดเร็ว โต๊ะทำอาหารข้างทางเข้าร้านขายเนื้อตุ๋นถูกพลิกคว่ำน้ำซุปเนื้อไหลออกมาจากโถที่แตกกระจายนับไม่ถ้วนที่วางอยู่บนพื้น กลิ่นหอมอบอวลของเนื้อยิ่งทำให้ความยุ่งเหยิงยิ่งทวีความรุนแรงขึ้น ลุงหลีนอนทรุดตัวลงตรงประตูร้านเขามีเลือดออกที่มุมปากและตาบวม ซึ่งทำให้ใบหน้าของเขาดูเศร้าโศกและขุ่นเคือง ชายร่างใหญ่3คนยืนอยู่หน้าประตูร้านหัวหน้ากลุ่มชาย3คนนี้เป็นชายหัวโล้น เปลือยอกทั้งที่อากาศหนาวเหน็บแถมยังโชว์รอยสักมังกรที่แขนอีกด้วย อีก2คนนั้นก็ค่อนข้างสูงเช่นกัน และเห็นได้ชัดว่าพวกเขาเป็นคนไม่ดีจากลักษณะการขมวดคิ้วของพวกเขา ชายที่นามสกุลหลี่เป็นคนฉลาดที่ยอมรับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นไม่มีใครบนถนนสายนี้ที่กล้าที่จะไม่ยอมจ่ายเงินค่าคุ้มครอง แต่คุณกลับหาข้อแก้ตัวสารพัดเป็นไปได้ไหมว่าฉัน กวงหลงจำเป็นต้องขอร้อง เราจำเป็นต้องส่งคนไปเก็บเงินคุณทุกวันโดยเฉพาะหรือไม่ถ้าไม่ใช่เพราะเนื้อตุ๋นของคุณอร่อยมาก พ่อคนนี้คงกำจัดคุณไปแล้ว ดังนั้นหยุดพูดไร้สาระและจ่ายเงินวันนี้ หากคุณไม่ทำคุณก็ลืมเรื่องการเปิดร้านของคุณที่นี่ในอนาคตได้เลย ชายหัวโล้นจ้องมองลุงหลี่ด้วยสายตาเย็นชาและหดหู่ขณะที่เขาพูดแม้ว่าจะมีฝูงชนจำนวนมากแต่ก็ไม่มีใครกล้าแทรกแซง พี่ใหญ่กวงหลงจริงๆแล้วไม่ใช่ว่าผมปฏิเสธที่จะจ่ายค่าคุ้มครองหรอก แค่ว่าภรรยาผมป่วยหนักและผมใช้เงินน้อยนิดที่ผมหาได้ทุกวันพาเธอไปหาหมอ แต่คุณกลับทำลายธุรกิจของผมลงจริงๆตอนนี้ภรรยาผมคงอยู่ไม่ได้นานอีกต่อไปแล้ว เมื่อถึงเวลาผมก็จะอยู่ไม่ได้อีกต่อไปเช่นกัน กวงหลงหัวเราะออกมาดังลั่นโอเคงั้นเหรอพยายามขู่ฉันด้วยชีวิตของคุณเหรอ คุณคิดว่าพ่อที่นี่สนใจชีวิตราคาถูกของคุณเหรอแม้ว่าคุณจะตายฉันก็แค่หาคนอื่นมาแทนคุณก็ได้เงินเหมือนกัน ถ้าคุณจ่ายไม่ได้ก็จัดการมันซะอย่ามาอยู่ในพื้นที่นี้ในขณะที่เขาพูด เขาก็ก้าวไปข้างหน้าแล้วเตะโต๊ะในครัวจนพลิกคว่ำ ทันใดนั้น โถสตูเนื้อทั้งหมดที่อยู่ด้านบนก็กระจัดกระจายไปทั่วพื้น ลุงหลี่ร้องไห้ด้วยความเศร้าโศกกวงหลงฉันจะเดิมพันทุกอย่างกับคุณ ลุงหลี่ปีนขึ้นไปด้วยความยากลำบากจากนั้นก็ก้มหัวลงและพุ่งเข้าหากวงหลง กวงหลงหัวเราะอย่างชั่วร้ายก่อนจะยกขาขึ้นเตะลุงหลี่จนล้มลงไปสู้กับชีวิตเหรอ ต่อหน้าพ่อคนนี้คุณไม่มีคุณสมบัติที่จะสู้กับชีวิตด้วยซ้ำอย่าลืมว่าพ่อคนนี้เป็นอาจารย์วิญญาณ แค่เพราะคุณเป็นปรมาจารย์วิญญาณคุณมีสิทธิ์ที่จะรังแกคนอื่นเหรอ มีเสียงหนึ่งตะโกนอย่างโกรธจัดจากข้างสนามในขณะที่กลุ่มของถังอูหลินเบียดผ่านฝูงชนไป เซี่ยเซี่ยรีบวิ่งไปทางด้านของลุงหลี่และสนับสนุนเขากวงหลงเผชิญกับสายตาโกรธเกรี้ยวของถังอูหลิน กวงหลงตกตะลึงชั่วขณะหนึ่งก่อนจะเริ่มหัวเราะอย่างไม่ยับยั้งเมื่อเห็นเด็กคนนี้ ถนนสายนี้ไม่มีใครเหลืออยู่เลยจริงๆแม้แต่เด็กก็ยังกล้าขวางทางฉัน เขาเป็นลูกวัวที่ไม่รู้จักกลัวเสือจริงๆจัดการมันซะพ่อคนนี้ไม่ชอบตีเด็ก ทั้งอูหลินเกิดมาในครอบครัวธรรมดาสำหรับเขาแล้ว เขามองว่าความคิดที่ว่าคนแข็งแกร่งรังแกคนที่อ่อนแอว่านั้นเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้เลย เขาก้าวเท้าเข้าไปหากวงด้วยท่าทางก้าวเท้าที่กว้างและกล่าวว่าคุณทำกับลุงหลี่แบบนี้ได้อย่างไร คุณเป็นมนุษย์จริงๆเหรอ กวงหลงตอบกลับด้วยน้ำเสียงเย็นชาความเมตตากรุณาสามารถกินเข้าไปได้หรือเขาทำแบบนี้เพื่อหาเลี้ยงภรรยา หรือว่าฉันไม่จำเป็นต้องหาเลี้ยงแม่บ้าเอ้ยรีบหนีไปซะไอ้หนูอย่ามาทำให้เรื่องของฉันล่าช้าไปกว่านี้ เขาชูมือขึ้นเมื่อพูดจบและเคลื่อนตัวไปผลักไหล่ของถังอูหลิน แสงวับวับในดวงตาของถังอูหลินขณะที่เขาปล่อยหมัดอย่างรุนแรงไปที่ฝ่ามือที่พุ่งเข้ามา กวงหลงถูกผลักกลับไปอย่างแรงจนเซไปมาอย่างไรก็ตามถังอูหลินก็ตกตะลึงเช่นเดียวกัน ชายคนนี้ถูกจับได้โดยไม่ทันตั้งตัวแต่เขากลับสามารถควบคุมร่างกายของเขาได้ ความแข็งแกร่งของเขาไม่ได้อ่อนแออย่างแน่นอน ดีแล้วหนุ่มน้อยดูเหมือนนายจะมีพละกำลังอยู่บ้างกวงหลงกางฝ่ามือใหญ่ของเขาออกอีกครั้ง แต่คราวนี้เขาตั้งใจจะจับไหล่ของถังอูหลินรอยสักมังกรบนแขนกล้ามโตของเขาตึงขึ้น เผยให้เห็นรูปลักษณ์ที่ดุร้าย จุดแข็งที่สุดของถังอูหลินไม่ใช่จิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ของเขา แต่เป็นความแข็งแกร่งเขาชูหมัดขึ้นอีกครั้งและปล่อยหมัดอีกหมัดออกไป เสียงที่อู้อี้ดังขึ้นอีกครั้งแต่คราวนี้ถังอูหลินเป็นคนที่ถอยกลับ เขารู้สึกราวกับว่าฝ่ามือของกวงหลงนั้นเหมือนทองแดงหล่อและแม้ว่าเขาจะมีพลังที่น่าทึ่ง แต่เขาก็ยังเสียเปรียบอยู่ถังอูหลินถูกผลักถอยหลังไป2 ก้าว กวงหลงเองก็ตกใจเช่นกันเขาใช้แรงค่อนข้างมากในการจับเด็กคนนี้เมื่อกี้ แต่พลังที่อยู่เบื้องหลังหมัดของเด็กคนนั้นกลับทำให้เขาตัวสั่นและพลาดการจับ ดีเลยหนุ่มน้อยความแข็งแกร่งของคุณไม่มีอะไรน่าหัวเราะเลย กวงหลงก้าวไปข้างหน้าอีกก้าวหนึ่งและพยายามคว้าตัวถังอูหลินอีกครั้ง ในขณะนั้นเองย่าเงินครามพุ่งออกมาจากมือขวาของถังอูหลินและในชั่วพริบตา บินก็ถูกใช้กับกวงหลงพื้นดินนิ่มลงทันใดใต้เท้าของกวงหลงและเขารู้สึกราวกับว่าตัวเองกำลังจมลงไปในพื้นดิน เขาไม่สามารถใช้พละกำลังของเขาได้เลย จากนั้นก็มีร่างหนึ่งบินขึ้นไปบนท้องฟ้ามาหาเขาและลงจอด โดยที่เท้าของมันห้อยอยู่เหนือไหล่ของเขาทันใดนั้น มีดสั้นก็ปรากฏขึ้นที่คอของเขาคุกคามเขา ทั้งวูหลินกูเย่และเซี่ยเซี่ยได้รับการฝึกฝนพิเศษร่วมกันมาเป็นเวลา3 เดือน ตอนนี้พวกเขาเข้าใจกันดีแล้วทันทีที่พวกเขาเห็นว่าถังอูหลินกำลังอ่อนแรง กูเย่และเซี่ยเซี่ยก็เปิดฉากโจมตีพร้อมกันเพื่อสนับสนุนเขา กวงหลงตกใจเมื่อจู่ๆก็มีมีดมังกรแสงปรากฏขึ้นที่ลำคอของเขา ย่างเงินครามถูกถอนออกไปเนื่องจากถังอูหลินและเซี่ยเซี่ยต่างก็มั่นใจในตัวเองอย่างมาก ขอโทษลุงหลี่และชดใช้ค่าเสียหายถ้าไม่เช่นนั้นฉันจะฆ่าคุณ เซี่ยเซี่ยพูดด้วยความเย็นชาอย่างหาที่เปรียบไม่ได้หัวใจของเขาเต็มไปด้วยความโกรธทันทีที่เห็นลุงหลี่ใจดีถูกกลั่นแกล้ง อย่าหุนหันพลันแล่นนะน้องชายเรามาคุยกันให้ดีๆดีกว่าสองคนร่างใหญ่ที่นั่งอยู่ข้างสนามในที่สุดก็มีปฏิกิริยา สถานการณ์ที่คลุมเครือเช่นนี้ต้องการการตัดสินใจที่พิเศษเมื่อต้องจัดการ หากผู้ถือมีดเป็นผู้ใหญ่พวกเขาคงไม่กลัวมากขนาดนั้นเพราะไม่มีใครกล้าฆ่าใครหรอก อย่างไรก็ตามเด็กค่อนข้างสร้างความยุ่งยากในเรื่องนี้เนื่องจากพวกเขายังอายุน้อย จึงง่ายมากสำหรับพวกเขาที่จะไม่สนใจผลที่ตามมาและทำตามแรงกระตุ้นของตัวเอง เซี่ยเซี่ยพูดอย่างเย็นชาไม่มีอะไรดีๆที่จะออกมาจากการพูดคุยกับคนชั่วอย่างคุณ ชดเชยการสูญเสียของลุงหลี่และค่ารักษาพยาบาลของเขาไม่เช่นนั้นฉันจะฆ่าไอ้หัวโล้นคนนี้ กวงหลงหัวเราะขึ้นมาทันใดเด็กหนุ่มเจ้าเป็นปรมาจารย์วิญญาณแหวนเดียวงั้นหรือ เจ้าคิดว่าข้าสามารถควบคุมถนนสายนี้มาตลอดหลายปีนี้โดยที่ข้าไม่มีความสามารถเลยหรือ เจ้าคิดว่าข้าจะสามารถเก็บค่าธรรมเนียมคุ้มครองได้อย่างนั้นหรือทำเลยข้าอยากเห็นว่าเจ้าจะฆ่าข้าได้อย่างไร เซี่ยเซี่ยตกตะลึงด้วยวัยของเขาเขายังคงไม่สามารถเข้าใจสิ่งที่เรียกว่าการไม่กลัวตายได้ เมื่อเขาขู่มู่ซีไปก่อนหน้านี้เธอก็รีบประนีประนอมทันที มีดมังกรแสงกดลงบนคอของกวงหลงแต่เซี่ยเซี่ยยังคงลังเลที่จะฆ่าใครสักคน แม้จะเป็นเช่นนี้ความเกลียดชังที่เขามีต่อกวงหลงทำให้เขาไม่สามารถคิดได้อย่างชัดเจน อย่างไรก็ตามเมื่อเขาใช้ดาบมังกรแสงกดลงบนคอของกวงหลง เซี่ยเซี่ยก็พบว่าคอของเขานั้นแข็งมากดาบมังกรแสงของเขาไม่สามารถตัดได้อีกต่อไป ระวังไว้ ทั้งอูหลินเตือนเขาทันเวลาพอดีขณะที่กู่เย่ยิงลูกไฟไปทางกวงหลง มือขวาของกวงหลงถูกโจมตีอย่างรุนแรงและการระเบิดที่เกิดขึ้นก็แยกเขาออกจากเซี่ยเซี่ย เมื่อเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแหวนที่ส่องประกายสองวงก็ปรากฏขึ้นใต้เท้าของกวงหลง ซึ่งน่าตกใจที่เขามีแหวนวิญญาณสองวงวงหนึ่งเป็นสีขาวอีกวงเป็นสีเหลือง ผิวเปลือยเปล่าของเขามีประกายแวววาวเป็นโลหะและมีเกล็ดโลหะโผล่ออกมาจากคอของเขาทีละอัน เซี่ยเซี่ยตีลังกากลับหลังออกไปนอกระยะการต่อยของกวงหลง เพียงเพื่อมองเห็นรัศมีอันทรงพลังระเบิดออกมาจากร่างของกวงหลง แหวนสองวงปรมาจารย์วิญญาณความแข็งแกร่งของชายคนนี้ทะลุระดับ20ไปแล้ว และเขาคือปรมาจารย์วิญญาณสองแหวน วิญญาณน้อยๆสองดวงปรากฏบนไหล่ของกวงหลงดวงหนึ่งเป็นกิ้งก่าสีเหลืองดิน ส่วนอีกดวงเป็นกิ้งก่าสีเทาโลหะและเห็นได้ชัดว่ามีขนาดใหญ่กว่าเล็กน้อย ความแตกต่างของพลังของแหวนวิญญาณวงเดียวระหว่างปรมาจารย์วิญญาณนั้นมหาศาล ไม่ว่าจะเป็นพลังวิญญาณหรือแหวนวิญญาณความแตกต่างของระดับหรือแหวนก็มีความสำคัญ หลังจากที่แหวนวิญญาณเหล่านี้ปรากฏขึ้นร่างกายของกวงหลงก็ขยายใหญ่ขึ้นเป็นวงกลมทั้งวง กล้ามเนื้อของเขาขยายใหญ่ขึ้นจนถึงระดับที่น่าขัน และเกล็ดเหล่านี้ทำให้ดูเหมือนว่าเขามีผิวสีเทาโลหะรูปลักษณ์ของเขาดูโหดร้ายมากขึ้น ฉันไม่เคยคิดว่าพวกแกจะเป็นปรมาจารย์ญาณด้วยไม่แปลกใจเลยที่แกกล้ายุ่งเรื่องของฉัน ดูเหมือนว่าฉันจะต้องให้แกได้เห็นว่าพ่อคนนี้ทรงพลังแค่ไหน ขณะที่เขาพูดเขาก็กระทืบเท้าขวาอย่างรุนแรงพุ่งเข้าหาทางอูหลิน อูหลินระวังตัวไว้กู่เย่ร้องด้วยความตื่นตระหนก แสงเรืองรองแผ่ออกมาจากมือของเธอขณะที่เธอพยายามควบคุมพื้นดินใต้กวงหลง อย่างไรก็ตามหลังจากที่กวงหลงปลดปล่อยวิญญาณแห่งการต่อสู้ของเขา แก่นแท้ของร่างกายของเขาทั้งหมดได้ผ่านการเปลี่ยนแปลงเชิงคุณภาพที่ทำให้เขาน่ากลัวมากขึ้น เขาหลุดพ้นจากหนองน้ำที่ปรากฏอยู่ใต้เท้าของเขาได้อย่างง่ายดาย เมื่อกูเยเว่ปลดปล่อยการโจมตีธาตุบนร่างกายของเขาผิวหนังที่แข็งแกร่งของเขาสามารถป้องกันมันได้อย่างง่ายดายเช่นกัน วิญญาณนักรบของชายคนนี้มีตัวตนที่ทรงพลังจริงหรือ เขาไม่น่าจะเป็นเพียงปรมาจารย์วิญญาณธรรมดาธรรมดาพลังวิญญาณของเขาคงอยู่เหนือระดับ 25 แน่ๆ จิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ของกวงหลงนั้นแท้จริงแล้วคือมังกรเกราะ ซึ่งเป็นมังกรดินชนิดหนึ่ง มังกรดินมีความโดดเด่นในด้านพลังและการป้องกัน นอกจากนี้กวงหลงยังได้รับพรจากพละกำลังศักดิ์สิทธิ์โดยกำเนิดอีกด้วย กล่าวอีกในหนึ่งก็คือเขาเหนือกว่าถังอูหลินในด้านพละกำลังกาย กวงหลงกำลังใช้ทักษะวิญญาณแรกของเขาเกราะร่างกาย เพื่อป้องกันการโจมตีของกูเย่ส่วนเซี่ยเซี่ยกริดแสงนั้นไม่สามารถเจาะเกราะป้องกันของเขาได้ มันเป็น1 ต่อ 3แต่ความแข็งแกร่งของเขาสามารถระงับกองทัพของทั้งสามไว้ได้อย่างสมบูรณ์ ในขณะนี้ถังอูหลินดูสงบนิ่งกว่าอายุของเขาเขาตระหนักดีว่าเขาไม่สามารถถอยหนีได้ มิฉะนั้นเขาอาจจะทำให้กู้เย่ตกอยู่ในอันตรายในกลุ่ม3คนของพวกเขา วู่ฉางคงได้กล่าวว่าความรับผิดชอบที่สำคัญที่สุดของถังอูหลินภายในทีมคือการทำหน้าที่เป็นแนวหน้า ค้อนทังสเตนบริสุทธิ์ 2,000 ชิ้นของเขาปรากฏขึ้นในมือที่สั่นเทิ้มของเขา หากเขาไม่สามารถถอยกลับได้เขาก็จะเดินหน้าเขาเผชิญหน้ากับกวงหลงโดยตรงและโจมตี ค้อนทังสเตนแกว่งขึ้นเมื่อหมัดของกวงหลงกระแทกเข้าอย่างแรง ปัง เสียงโลหะกระทบกันดังสนั่นทำให้ฝูงชนร้องตะโกนด้วยความตื่นตระหนก หลายคนเอามือปิดหูแล้วล้มลงไป ผิวของถังอูหลินซีดลงขณะที่เขาถอยกลับอย่างต่อเนื่อง7หรือ8 ก้าว หลังจากปล่อยวิญญาณนักรบของเขาออกไปความแข็งแกร่งของกวงหลงก็กลายเป็นเผด็จการมากขึ้น มันน่ากลัวมากจนแม้จะใช้ค้อนทางสเตนช่วยถังอูหลินก็ยังถูกขัดขวางอยู่ เซียเซียได้รีบวิ่งเข้าไปและฟันดาบมังกรแสงไปที่หลังของกวงหลงแล้วกวงหลงไม่ได้หันกลับมาและปล่อยให้เขาโจมตี เมื่อดาบมังกรแสงกระทบกวงหลงสิ่งที่เหลืออยู่ก็คือรอยขีดข่วนสีขาวเล็กน้อย มันไม่สามารถทะลุผ่านผิวหนังของเขาได้ด้วยซ้ำกู่เยกมือขึ้นด้วยสีหน้าเคร่งขรึมเปลวไฟวูบวาบในมือขวาของเธอ ในขณะที่แสงสีเขียวยังคงค้างอยู่ในมือซ้ายของเธอเธอค่อยๆประสานมือเข้าด้วยกัน และทันใดนั้นพายุทอร์นาโดสีเขียวและสีแดงก็เริ่มพัดเข้าหากวงหลง นี่เป็นเทคนิคการผสานรวมที่ประกอบด้วยไฟและลมซึ่งตอนนี้เธอสามารถทำได้แล้ว กวงหลงต้องการที่จะโจมตีถังอูหลินต่อไปแต่จู่ๆเขาก็รู้สึกเฉื่อยชาเมื่อรอยแตกเริ่มปรากฏบนผิวหนังของเขา ใบมีดลมที่ลุกโชนกำลังฟันร่างกายของเขาอย่างบ้าคลั่ง โฮกวงหลงคำรามในขณะที่เขาใช้หมัดทั้งสองหมัดต่อยท้องตัวเองอย่างกระทันหัน แหวนวิญญาณสีเหลืองของเขาสว่างขึ้นปลดปล่อยทักษะวิญญาณ100 ปีของเขา ชั้นเงินจางๆปรากฏขึ้นบนร่างกายสีเทาโลหะของเขาในขณะที่ดวงตาของเขาเปล่งประกายแสงสีเงิน ร่างกายของเขาขยายใหญ่ขึ้นอีกครั้งพลังวิญญาณอันเข้มข้นที่ผันผวนพุ่งออกมาจากตัวเขา ฝ่ามือของเขาขยายใหญ่ขึ้นและข้อต่อนิ้วของเขายื่นออกมาไกลขึ้นทำให้เกิดกรงเล็บที่ยาวกว่า8 เซนติเมตร ทักษะวิญญาณที่สองร่างมังกรเกราะ กวงหลงมีจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ที่ค่อนข้างดีนั่นคือมังกรเกราะ อย่างไรก็ตามเนื่องจากความยากจนของเขา เขาจึงไม่สามารถได้รับจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ได้จนกระทั่งเขามีอายุมากกว่า18 ปี ดังนั้นเขาจึงพลาดช่วงเวลาฝึกฝนที่ดีที่สุดในชีวิตไปนี่คือสาเหตุหลักของนิสัยเย่อหยันของเขา หลังจากนั้นเขาแทบจะไต่อันดับขึ้นไปสู่ระดับปรมาจารย์จิตวิญญาณได้ และสามารถรับจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ที่สองได้ แต่เนื่องจากความยากลำบากในการเพิ่มระดับเมื่ออายุมากขึ้นเขาจึงเริ่มใช้วิธีนี้ในการหารายได้ อย่างไรก็ตามวิญญาณนักรบมังกรเกราะนั้นสามารถถือได้ว่าเป็นวิญญาณนักรบระดับสูงอย่างแท้จริง วิญญาณทั้งสองที่เขาเลือกนั้นก็ถูกต้องเป็นพิเศษเช่นกัน เมื่อทักษะวิญญาณที่สองของเขาระเบิดออกมาไม่ว่าจะเป็นพลังโจมตีหรือพลังป้องกัน พวกมันทั้งหมดก็ได้รับการเพิ่มระดับไปสู่อีกระดับหนึ่ง พลังวิญญาณระดับ 27 ของเขาระเบิดออกมาทำให้สามสหายของถังอูหลินถูกกดขี่ทันที กระแสเปลวเพลิงของกู่เย่พบกับทักษะวิญญาณที่สองของกวงหลง และหลังจากช่วงเวลาสั้นๆมันก็ถูกกระจายโดยพลังวิญญาณอันโหดร้ายของเขา ถังอูหลินใช้โอกาสนี้เปลี่ยนค้อนทางสเตนของเขาเป็นค้อนเงินหนักพันบริสุทธิ์ นี่ไม่ใช่สถาบันหรือการฝึกอบรมพวกเขากำลังเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ตัวจริง และเขาไม่สามารถยับยั้งตัวเองในสถานการณ์เช่นนี้ได้ ค้อนเงินหนักในมือขวาของเขาถูกขว้างไปที่กวงหลงโดยตรงโดยมีหญ้าสีน้ำเงินติดอยู่กับด้ามจับ กวงหลงขู่และยกฝ่ามือขึ้นปัดค้อนเงินอันหนักหน่วงออกไป ปังปังปังเสียงระเบิด3ครั้งดังขึ้นจากฝ่ามือของเขา แต่สิ่งที่น่าตกตะลึงที่สุดก็คือฝ่ามือของเขาไม่ได้รับความเสียหายใดๆเลยมันแค่สั่นเล็กน้อย ด้วยการเคลื่อนไหวแขนเพียงครั้งเดียวค้อนเงินหนักพันบริสุทธิ์ก็ถูกปัดออกไป ความแข็งแกร่งที่น่าเกรงขามอะไรเช่นนี้ เขาสามารถปราบพลังของเอฟเฟกต์ค้อนซ้อนกันได้ด้วยซ้ำ จู่ๆก็มีดาบแสงโผล่ออกมาจากด้านหลังของกวงหลงฟันเข้าที่หลังของกวงหลง แผ่นหลังของกวงหลงปล่อยแสงสีเงินระยิบระยับออกมาทำให้ดาบแสงแตกกระจายในอากาศ ดาบมังกรแสงของเซี่ยเซี่ยล้มเหลว ดวงตาของกวงหลงเต็มไปด้วยความดุร้ายอันมืดมน ทันใดนั้นเขาก็ใช้กำลังจากเท้าและพุ่งเข้าหาถังอูหลินเขาวิ่งเร็วขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำ ถังอูหลินดึงเส้นหญ้าที่เชื่อมต่อกับค้อนที่ถูกโยนออกไปในขณะที่เขาเหวี่ยงค้อนในมือซ้ายของเขา ปังค้อนและกรงเล็บปะทะกันพลังที่ไม่อาจหยุดยั้งได้ถูกส่งผ่านการปะทะกัน ทำให้ถังอูหลินครางด้วยความเจ็บปวดก่อนจะกระเด็นออกไปเขากระเด็นเข้าไปในกำแพงร้านเนื้อตุ๋น เขารู้สึกเพียงพลังงานอันแข็งแกร่งเข้าสู่ร่างกายของเขาโจมตีบริเวณท้องน้อยของเขาเขาเกือบจะไอออกมาเป็นเลือด อูหลินกู่เย่ร้องออกมาทันใดนั้นเธอก็อยู่ตรงหน้าถังอูหลิน ขัดขวางไม่ให้กวงหลงติดตามต่อไปลูกบอลแสงพุ่งออกมาทำให้กวงหลงตาพร่า เซี่ยเซี่ยก็วนไปด้านหน้าเช่นกันด้วยมีดมังกรแสงในมือ เขาดึงแสงออกมา2-3ดวง โชคดีที่พวกเขาเผชิญหน้ากับวูฉางคงมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนในการฝึกพิเศษ เมื่อเผชิญกับแรงกดดันดังกล่าวพวกเขาก็ไม่ตื่นตระหนกแต่อย่างใด กวงหลงกางแขนออกเขาไม่สนใจการโจมตีของเซี่ยเซี่ยเลยและโยนตัวไปข้างหน้าอย่างดุร้าย เพื่อพยายามเหวี่ยงแขนไปรอบๆกู่เย่เด็ก3คนนี้ทำให้เขาโกรธไปแล้ว กู่เย่กำแพงดินขึ้นมาตรงหน้าเธอแต่กำแพงนั้นก็ถูกกวงหลงทำลายทันที ด้วยการควบคุมธาตุต่างๆของเธอ เธอสามารถใช้ธาตุอวกาศเพื่อเทเลตตัวเองออกไปได้อย่างง่ายดาย แต่เธอไม่ได้ทำเช่นนั้นนั่นเป็นเพราะว่าถังอูหลินอยู่ข้างหลังเธอ ในขณะนี้กู่เย่รู้สึกเพียงว่าเอวของเธอกระชับขึ้นทันทีขณะที่ทั้งตัวของเธอถูกยกขึ้น แขนอันทรงพลังสองข้างจับเอวของเธอไว้ในขณะนี้เสียงของถังอูหลินดังขึ้นให้ฉันเผชิญหน้ากับเขา